ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr TV กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กระเดิมเพิ่มเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับวันนี้เป็นไงบ้างนะฮะก็ มีข่าวดีนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ 7,000 ซับแล้วนะครับผมช่องพี่ตอนนี้ก็ถึง 7,000 ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่อยู่เคียงข้างพี่กันมาตลอดเวลานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม คิดคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี่ให้พี่ทำนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมพี่ก็ จะอยู่แบบนี้ อยู่เคียงข้างน้องๆแบบนี้ตลอดไปนะครับผมก็หวังว่าน้องๆจะอยู่เคียงข้างพี่เหมือนกันนะครับผมรักทุกคนมากนะครับหวังว่าทุกคนจะรักพี่เหมือนกันนะครับตอนนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับผม Skr TV นะครับผมต่อไปเป้าหมายต่อไปก็คือ 10,000 ซับนั่นเองนะครับผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมก็ น้องอยากให้พี่ทำอะไรก็บอกนะครับผมแล้วก็เรื่อง stream นะพี่จะกลับมา stream แล้วนะครับผมเดี๋ยวหายไปประมาณ2วันนะครับไปธุระมาแล้วก็ไปโรงพยาบาลน้องบอกว่าเอ้ยเป็นไรไปโรงพยาบาลอ๋อพี่พาคนไปโรงพยาบาลมาครับแบบพาไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบเขา เจ็บป่วยนะครับผมก็ต้องพาไปนะครับผมแล้วก็
Okay.
เรื่องเกลือนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่เกลือเหมือนพี่นะครับผม <laughs> ถ้าเกลือก็กรุณาไปทำบุญที่วัดนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณมากๆครับซึ้งใจมากไม่คิดว่าจะถึง 7,000 ซับด้วยซ้ำนะครับผมไม่ถึงตอนแรกเริ่มมาจากศูนย์นะพี่เริ่มจากศูนย์ไม่มีใครช่วยเลยนะครับผมไม่มีใครช่วยดันอะไรก็เริ่มมาก็มีน้องๆนี่แหละเป็นกำลังใจให้พี่อย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งอะไรนะครับผมพี่ก็ขอบคุณมากเลยก็เก็บกำลังใจทุกกำลังใจมา เป็นกำลังใจ <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วครับตื่นเต้นแบบตื่นตันใจอ่ะแบบตื่นตันใจแบบโอ้ยแบบขอบคุณมากครับ 7,000 ซับโอ้ยตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็ ต่อไปจะเป็น10,000 ซับนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไม่รู้จะทำเกมอะไรต่อดีนะครับแต่เกมโมเทลพี่ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับผมแต่เราก็ต้องเล่นเกมอื่นนะครับผมเพื่อแบบเอา แบบเด็กแนวอื่นบ้างครับคนแนวอื่นเข้ามาเป็นครอบครัวเราบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมอื่นๆดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็นะครับสำหรับกระเป๋านะครับผมมีตานี่นะครับพี่ยังไม่ได้นะครับหมดเขตวันที่14ตุลานี่เองนะครับผมใครยังไม่ได้นะก็ไปจัดนะครับเดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูนะครับว่าจะหมดกี่กล่องนะ ก็นะครับผมนี่ครับดวงตาของเรานะครับเดี๋ยวจะจัดกันเลยนะครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็จัดไปของคิดตันมาเลยครับผมฉลอง 7,000 ซับโดยการออกดีๆ สักวันนี้เอาดิวันนี้วันเดียวพออะไรก็ได้ดีๆสักอย่างนะครับผมก็ขอแบบ ฉลอง 7,000 ซับอะไรเงี้ยครับแบบออกง่ายๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมขอร้องละ GM ก็แบบ แต่ GM อยู่นะครับขออย่างเดียวครับอย่าให้น้องๆเกลือนะครับผมสักวัน2วันอะไรเงี้ยนะครับผม <laughs> ก็พี่ก็เกลือเป็นธรรมดาครับโอ้ยแตกแล้วทุกคนโอเคฉลอง 7,000 ซับด้วยกันโอ้ แบบ10กล่องแรกนะฮะออกเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ GM ขอบคุณครับก็ โอ้ยสุดยอดนะครับผมแล้วก็มาใส่กันเลยนะครับผมดูดิเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ น่ากลัวจังเลยพี่ซุป ถึงจะน่ากลัวแต่ก็รักน้องๆไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ยูคำคมบาดใจแต่เสื้อในบาดนุ่มนะครับโอ้ล้อเล่นล้อเล่นก็นะครับผมอะไรเนี่ยเราไปหาดูในคลิปเผื่อติดเรา ติดเต็มเลยครับเห็นไหมฮะ <laughs> ก็ว้าวเจ้าหญิงนะครับผมนี่คือเจ้าหญิงของพี่ชื่อน่ารักมาก เจ้าหญิงของเขา โอ้หัวเราะทำไมเจ้าหญิงแกล้งคนนะ เราตื่นใจฮะ คืออะไรตื่นใจช่วยหันมาหน่อยได้ไหมครับเจ้าหญิงแล้วใครมาแซบโอ้ใครเนี่ย เธอไม่รักเขาแล้วเหรอเรารักกันตอนไหนวะเนี่ย ใจสิ เรามันเกลือนี่ คิดเองฝ่ายเดียวก็ไม่รัก เศร้าใจ ราชาเกลือของจริง ร้องกับเกลือนี่แหละคือว่าแต่ใครสนใจเกลือมั่ง คนทางบ้านสนใจไหมจ้าเกลือ อีไงวัยรุ่นโหใครเนี่ยสวัสดีครับผมวัยรุ่นนมผง กินนมวัวได้ไหมครับ ว้าวนมผงโอ้ได้หมดมาเลยว้าวขอบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับครับ ไม่มีอะไรที่อร่อยไปกว่าพี่แล้วครับ อาฮีฮีก็ขอบคุณครับสำหรับที่น้องดูกันจนจบนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณเรื่องหลายเรื่องเลยครับกว่าจะถึง 7,000 ซับนี่เราก็เจ็บมาเยอะนะครับผมโคตรเจ็บเยอะเลยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับมีทั้งคำอวยพรคำยินดีคำดูถูกนะครับพี่ผ่านมาเยอะเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับมีคนบอกว่า มึงว่างจนถึงแบบมึงมาทำ YouTube เลยมึงว่างขนาดนั้นเลยหรือว่าตอนนั้นพี่โดนดูถูกนะครับตอนที่ พี่เริ่มจาก50ซับแรกมั้งมีคนแบบไป รู้ว่าพี่ทำ YouTube เนี่ยก็แบบเป็นรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่พี่เองครับมาแบบ มึงว่างขนาดนี้เลยเหรอมึงว่างทำ YouTube เหรอเวลาทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้นะผมก็ตอนนี้พี่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วแต่รายได้พี่ยังไม่เยอะนะครับผมหวังว่าน้องๆจะสนับสนุนพี่นะครับผมแต่พี่ก็ต้องกลับไปทำงานหางานเป็นตัวเป็นตนทำนะผมเพราะทาง YouTube มันไม่พอเลี้ยงพี่นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็กันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะขอบคุณสำหรับ 7,000 ซับนะครับผม